สวัสดีครับ ผมสิงห์พเนจร เอ็ม เอส เอ็น Channel ใน YouTube เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก วันนี้เป็นการเดินทางด้วยรถบัส ยี่สิบ ที่นั่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องของการเปิดโลกทัศน์ เปิดการเรียนรู้ว่าในระบบการเช่ารถนั้นมีรถขนาด ยี่สิบ ที่นั่งก็มีเหมือนกันในประเทศไทย ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาระบบการเดินรถก็ได้หยุดไปเหมือนกันในช่วงโรคระบาด วันนี้ก็เพิ่งเริ่มกลับมาวิ่ง เราลองไปพูดคุยกับผู้บริหารบริษัทสวัสดี Travel Group and Transport จำกัด
เดี๋ยวเราลองมาคุยกับท่านผู้บริหารเขานะครับ นี่เลยครับผู้บริหารของบริษัท
สวัสดีครับ
Sawasdee Thailand Travel สวัสดีครับ คุยกับพี่อะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับผมแอดดี้ครับจากบริษัท Sawasdee Thailand Travel ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นั่งรถพี่เห็นแล้วก็ โอ้โห อยากคุยด้วยครับ มีรถแบบนี้กี่คันครับเนี่ย
ครับรถของเราจะเป็นขนาด ยี่สิบ ที่นั่งครับตอนนี้เรามีอยู่ สาม คันด้วยกัน
อืมครับ
นะครับรถของเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายหลายอย่างเลยครับทั้งที่ชาร์จ ยู เอส บี ฟรี Wi-Fi ระบบขึ้นเขาลงเขาระบบเลี้ยวอัตโนมัตินะครับระบบกันลื่นล้อถลายครับก็ความปลอดภัยก็สูงสุดนะครับของเราเป็นยี่ห้อเบนซ์นำเข้าจากต่างประเทศเลยครับผมครับ
ครับ ครับ โอ้โห ผมถึงว่าทำไมนั่งแล้วมันรู้สึกสะดวกสบายนะ แล้วก็ดูดูหรูนะ ดูดูมีมาตรฐานนะฮะเข้ากับสถานการณ์ก็เป็นคันเล็ก
ครับ
ๆ ที่แบบน่าใช้ทีเดียวในกทม
ครับ
หรือแม้กระทั่งวิ่งต่างจังหวัดก็ได้
ครับผม
อัตราเช่าครับพี่
อ่าสำหรับอัตราเช่าเนี่ยนะครับปกติก็ สี่พันห้าร้อย บาทต่อวันไม่รวมน้ำมันไม่รวมทางด่วนไม่รวมค่าที่จอดรถนะครับ
ครับผม ครับ แล้วกี่ที่นั่งนะครับเนี่ยที่เห็น
ก็ได้ยี่สิบ ที่นั่งครับผม
โอ้โห ก็พอสมควร
ครับ
ระบบเป็นไงบ้างครับพี่ช่วงนี้เขาแบบท่องเที่ยวแบบ New Normal รูปแบบใหม่ มีเรื่องของการตรวจเช็ควัดคงวัดไข้อะไรไหมครับ
ครับ ครับก็ในมาตรการด้านความปลอดภัยของรถเราในเรื่องของสถานการณ์โควิด
บนรถ
สิบเก้า ที่เป็น New Normal ครับช่วงนี้ถ้าเกิดก่อนเราจะขึ้นรถเราก็จะมีการสแกน
ครับ
คิว อาร์ Code ที่เป็นของไทยชนะ
อืมครับอ๋อถึงว่าผมเห็นติดอยู่บนรถ
นะครับอ่าแล้วก็มี ครับแล้วก็มีวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
ครับ
มีทิชชู่มีอ่าก่อนขึ้นรถลูกค้าก็ต้องใส่แมสใส่หน้ากากอ่า
อ๋อครับครับก็เป็นมาตรการที่
อนามัย ใช่ครับ
ที่ทุกคนต้องร่วมมือกันนะฮะในสถานการณ์แบบนี้นะครับเพื่อเพื่อส่วนรวมและก็เพื่อตนเอง
ครับช่วยกันครับผม ครับผม ใช่ครับ
นี่วันนี้เรามายืนที่ไหนครับเนี่ยรถมาเรามาที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อวันวันนี้ก็ได้มีโอกาสพาพี่ๆนะครับจากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับมาที่
ครับ
เขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม ครับครับ
นะครับที่จังหวัดปทุมธานีครับผมก็
โอ้ก็เป็นสถานที่ที่แบบนะน่าสนใจมาก
ใช่ ครับ
วันนี้เขาเพิ่งเปิดนะ
วันแรกเลยครับใช่
หลังหลังจากที่เขาเห็นเมื่อกี้ผมคุยกับเจ้าหน้าที่เขาบอกก็ปิดมาตามสถานการณ์นะ
ครับ ครับสามเดือน
ครับโอ้โหนี่เราก็เพิ่ง
ครับ โชคดีฮะ
ครับวันแรกเลย
เขาเปิดวันแรกเราก็ได้มาเยี่ยมชมเลย
เออครับครับยังไงเดี๋ยวขอตัวไปเยี่ยมชมแล้วก็ผมจะไปอินเสิร์ตภาพรถพี่เขาด้วยครับแล้วเดี๋ยวติดตามชมในรายการ
นะครับ ครับยินดีมากครับ
ครับผม
ครับขอบพระคุณมาก
ลองไปฟังเสียงผู้ใช้บริการระดับปรมาจารย์ในวงการทัวร์นะครับ
วันนี้เราใช้รถของใครครับอาจารย์
น้องเอ็ดดี้ครับ ชื่อบริษัทคือ Sawasdee Thailand Travel นะครับ
อืมครับ
เอา รถกูรถอยู่ที่บางบัวทองนะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆกับวัดเทคโนโลยีสอง
อาจารย์เป็นไงครับเราไม่ค่อยได้เห็นรถแบบนี้นะ
เอาดูดีพอเหมาะพอสะดวกสบายดีมาก เอาถือว่าหรูระดับไทยเที่ยวไทย
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้โหครับ
Sawasdee Thailand ครับ
ของเขาสวัสดี Thailand Travel
อ่าก็ สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิ แห่งการท่องเที่ยวทุกท่านนะครับบัดนี้ เรากำลังอยู่จะมาผ่านวัดคุณหญิงส้มจีนนะซ้ายมือนะ ชื่อวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับเก่าแก่มากนะครับนะตั้งแต่สมัยใกล้กุหลาบเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ปีแรกคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เจอนี้แล้วนะครับวัดคุณหญิงส้มจีนเจอแล้วนะ
ครับ
นะ
เดี๋ยวลองไปสอบถามครับรายละเอียดเกี่ยวกับการติดต่อรถครับ
ติดต่อรถยังไงครับพี่
ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมที่สนใจจะติดต่อการใช้บริการนะครับก็สามารถติดต่อที่ บริษัท Sawasdee Thailand Travel ได้เลยครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หก หก ศูนย์เก้า
ครับ
เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หก หก ครับผม
ครับรูปแบบใหม่ก็กรุณาจองล่วงหน้านะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงขากลับนะครับเราก็ได้รีวิวช่วง ค่ำคืนอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศบนรถท้ายคลิปนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการท่านบริหารและบริษัทสวัสดี Travel Group and Transport จำกัดหรือเรียกกันติดปากว่า Sawasdee Thailand Travel สำหรับท้ายคลิปวันนี้ เราส่งท้ายด้วยภาพช่วงเย็นและช่วงค่ำของการนั่งรถนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ เอ็ม เอส เอ็น Channel ใน YouTube เอ็ม เอส เอ็น Media Social News สื่อสังคมข่าวเรียนรู้สังคมโลก